หลายคนไม่รู้นะครับเมนูง่ายๆอย่างเมี่ยงคำเนี่ยสามารถกินเป็นยารักษาโรคได้ เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยแม็กไปเรียนตรวจร่างกายตามธาตุสมุฏฐานกับอาจารย์หมอปางบ้านบุญแพทย์แผนไทยมาครับอาจารย์เนี่ยเขารู้ว่าแม็กเป็นอินฟลูไงทีนี้เขาก็มีโจทย์ให้แม็กครับท่านอาจารย์เนี่ยอยากให้แม็กทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับคนดูครับแล้วปกติคลิปแม็กมันไม่มีประโยชน์หรอ <laughs> โดยท่านอาจารย์นะครับให้โจทย์มาว่าอยากให้แม็กทำคลิปกินอาหารให้เป็นยา ปกติแม็กก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่คลิปมันไม่ค่อย mass เท่านั้นเอง <laughs> คลิปดีๆมีสาระคนไม่ค่อยชอบดูจริงไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้แม็กจะอธิบายให้ฟังครับว่าการกินแค่เมี่ยงคำเนี่ยมันช่วยรักษาโรคได้ยังไง แต่แค่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยทุกคนก็รู้เนาะว่าในเมี่ยงคำเนี่ยมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย เมี่ยงคำเนี่ยเป็นอาหารว่างของคนโบราณนะครับที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยครับ โดยมักจะเป็นอาหารว่างของราชวงศ์และเจ้าขุนมูลนายต่างๆครับ โดยที่ใบพลูขิงและพริกนะครับมีรสเผ็ดร้อนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และยังช่วยขับลมในลำไส้แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ครับ เปลือกมะนาวเนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นน้ำย่อยครับทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมะพร้าวคั่วและถั่วลิสงนะครับมีรสมันช่วยบำรุงกำลัง หล่อลื่นลำไส้และบำรุงธาตุไฟได้เล็กน้อยครับแต่ถึงแม้จะมีน้ำราดหวานนะครับแต่ก็ทำจากน้ำตาลปี๊บซึ่งเป็น low GI นะครับไม่ค่อยส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดสักเท่าไหร่ในหนึ่งคำเนี่ยจะมีถึง 5 รสชาตินะครับหวานเผ็ดเค็มเปรี้ยวและขม แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ในหนึ่งคำเนี่ยเรียกได้ว่าอร่อยสุดๆ และทุกคนรู้ไหมครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศร้อนชื้น โรคที่เกิดกับคนไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อซึ่งการกินเมี่ยงคำเนี่ยก็สามารถช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะครับใครที่ไอและมีเสมหะนะครับก็กินสูตรปกติได้เลยครับที่ใส่เปลือกมะนาวแต่แม็กมีอีกหนึ่งสูตรมาให้ครับใครที่ไอและเจ็บคอเนี่ยให้เปลี่ยนจากมะนาวนะครับเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหมะม่วงหาวมะนาวโหเขามีรสเปรี้ยวฝาดเล็กน้อยครับซึ่งช่วยขับเสมหะและแก้อักเสบในลำคอได้ ทุกคนดูสิอาหารง่ายๆ ที่เรากินกันเป็นประจำแค่นี้แต่คนโบราณเขาคิดมาอย่างดี และกินแต่น้อยแต่พอดีนะครับแค่นี้ก็จะกินอาหารเป็นยาได้แล้วครับแต่อย่ากินมากไปนะครับอะไรที่กินมากเกินไปก็ไม่ดี ทุกคนชอบคลิปกินอาหารให้เป็นยาของแม็กไหมครับถ้าใครชอบก็เคาะจอเคาะใจคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แม็กบ้างนะเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ปังนะครับเจอกันคลิปใหม่แน่นอน